เฮ้ยทุกคนโอ้ อืมสุดยอดเลยทุกคน
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนบังเอียดก็ไม่ได้ไปช้อนปลากัดนะครับวันนี้เพราะว่าบังเอียดติดทำคลิปว่าวนะครับในช่องบังเอียดนะผมและก็สำหรับวันนี้บังเอียดก็กลับมาจากเล่นว่าวและก็ทดสอบว่าวลองว่าวทดลองว่าวเป็นเรียบร้อยแล้วใครอยากดูคลิปว่าวก็ไปดูช่องนู้นเดี๋ยวบังเอียดจะย้ายจากช่องนู้นมาเป็นช่องนี้นะครับทุกคนเพราะว่าพอหมดยามปลากัดอะทุกคนมันไม่สามารถจับปลากัดได้แล้วนะเดี๋ยวบังเอียดจะย้ายคอนเทนต์ว่าวมาอยู่ในตรงนี้นะเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องเซียนเอียดบังเอียดจะกลายเป็นบังเอียดเซียนว่าวจากบังเอียดเซียนปลากัดอ่าฉะนั้นคลิปนี้ก่อนที่จะได้ไปดูคลิปว่าวทุกคนก็จะได้ดูบ่อนี้ทุกคนนี่ บ่อนี้ทุกคนบังเอียดปล่อยไว้นานมากแล้วบังเอียดไม่เคยได้รื้อเลยนะเพราะว่ามันทุกคนดูดู ดู ดูรกมากเลยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ทุกคนมันรกมากเลยนะดูดูจากผักตบก็รู้ แล้วบังเอียดก็อยากรู้เหมือนกันว่าในข้างในนี้มันมีปลาอะไรบ้างบังเอียดก็ใส่ผสมกันเต็มไปหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าข้างในนี้มีปลาอะไรบ้างนะทุกคนน่าจะได้ตัวสวยๆบ้างเลยนะ เราก็มาทำการรื้อผักตบก่อนนะเดี๋ยวเราจะย้ายผักตบ เอ้ยไม่ใช่จอกแงนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายจอกแงนมาใส่ในนี้นะทุกคนแล้วเราก็มาดูกันว่าปลา โอ้โหยาวมากเลยนะทุกคน แล้วเรามาดูกันว่านะว่าปลา โอ้โหมันยาวได้ไงวะ อืม ทำไงจะใส่ไว้ในนี้ นี่ นี่ทุกคน นี่โอ้โห มันโตได้ไงทุกคนเพราะว่าอยู่ในนู้นอ่ะมันไม่โตนะ แต่อยู่ในนี่มันโตเฉยนะทุกคนดู โอ้โหยาวมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้มีปลา กี่ตัวและมีปลาอะไรบ้างนะทุกคนอ๋อเราย้ายย้ายที่ก่อนนะทุกคน ย้ายที่จอกแงนก่อน มึงเงียก็อยากรู้เหมือนกันแหละนะ เพราะเงียดปล่อยไปนานมากแล้วไงทุกคนตั้งแต่ที่มึงเงียด จับปลาครั้งนั้นแล้วก็มาถึงครั้งนี้นะทุกคนโอ้ยโอ้ยมึงเงียดรู้สึกว่าโอ้ยโอ้ยมีปลาดุกดิกดุกดิกอยู่เมื่อกี้ อ้าวมีปลาดุกดิกเดี๋ยวถ้ามึงเงียด จับได้แล้วมึงเงียดจะเอามาใส่ในขวดนี้น้องๆดูนะ มีปลาดุกดิกดุกดิกอยู่เลยนะเมื่อกี้ทุกคน โอ้โหน้ำดำมากแล้วนะ เดี๋ยวหลายคนก็อ้าวบังเอียด บ่อร้างตรงไหนบ่อร้างตรงไหนเนี่ยมึงจะให้ดู ร้างไหมทุกคนนี่ทุกคน ร้างของจริงทุกคนน้ำดำปื้ดเลยนะทุกคน แล้วก็มันมีหลายปลาแล้วเงียดใส่ไปหลายปลามาก รอลุ้นรอลุ้น กล้องอาจจะไม่กันสั่นนะเพราะว่ามันเป็นกล้องของ ของตัวจับนะทุกคนบังเอียดไม่ได้ใช้กล้องนู้นนะเพราะว่ากล้องนู้นอะบังเอียดพาไปถ่ายว่าว มาทุกคน เดี๋ยวเราเอานี้ออกเสร็จแล้วเราก็ตักด้วย ตักด้วยนี่ทุกคน เห็นออกเตรียมตะกร้ามาแล้ว นี่ก็ให้อาหารทุกวันแหละ ถ้าตัวไหนผอมมันก็แสดงว่ามันกินไม่ทันเพื่อนนะ เดี๋ยวจะได้ใส่น้ำในนี้ด้วย ใส่น้ำเปลี่ยนน้ำใหม่ละครั้งหนึ่ง เพื่อมันอยู่แบบสบายสบายนะทุกคน อือหือ อือหือแน่นเลยนะ คือจอกแหนเนี่ยทุกคนมันคือแบบมัน เยอะมากนะเอามานิดหน่อยมันก็เต็มแล้วทุกคน อืมเดี๋ยวมันจะช้อนมือดูก่อน ว่ามีปลาอะไรบ้าง โอ้ทุกคน นี่ทุกคนสมบูรณ์มากเลย เป็นปลาอะไรวะ นี่ทุกคน มันเจอปลาแล้วทุกคน นี่ปลาอะไรทุกคน อ๋อมันจำได้แล้ว มันก็คือปลาเสียดเสียดนั่นที่น้องๆบอกว่าเป็นปลาเสียดเดี๋ยวมันจะใส่ขวดนี้นะทุกคน อืม แล้วก็จับนี่ทุกคนเยอะมากทุกคนโอ้โห ว้าวมีปลากัดทุกคนมันเจอปลากัด แต่นี่มันก็เป็นปลาเสียดเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นปลาเสียด ปลาเสียดใส่ไป มันจะเห็นปลากัดบ้างนะทุกคน ตัวนี้ก็ปลาเสียดนะทุกคน สวยมากใส่ไป น้ำถุงใส่น้ำมันจะเยอะไปโอ้ตัวตัวนี้เป็นปลากัดทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวมันมีปลากัดด้วยทุกคน โอ้ตัวนี้ปลาเสียด ปลาเสียดเหมือนกัน นี่นะทุกคน มีปลากัดด้วยโอ้นี่ทุกคนมึงเจอปลากัดแล้วตัวหนึ่ง นี่ทุกคนมึงเจอปลากัดแล้วตัวหนึ่ง นี่นะครับตอนนี้น่าจะเป็นตัวเมีย เราก็ใส่ไปในขวดก่อน นี่ทุกคนโอ้ย ไม่ได้ นี่ทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นปลากัดเหมือนกัน ตัวเมียเหมือนกันใส่ไว้ เดี๋ยวเงีย ช้อนดีกว่าทุกคน ช้อนเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา มันอาจจะได้เยอะกว่านี่ทุกคน นี่ทุกคน บอกแล้วว่าช้อนมันจะได้เยอะกว่า โอ้โหเยอะแยะ เยอะแยะ โอ้ตัวนี้สวยมากนะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็น พ่อพันธุ์แน่เลยนะหางดำ โอเคใส่ไปในขวดนะครับ โอ้โหนี่ทุกคนมันเจอปลากัด ตัวนี้น่าจะเป็นปลากัดอะไรนะไม่รู้เหมือนกัน นี่ไหมขอดูก่อน โอ้โหตัวนี้สวยนะทุกคน เป็นปลากัดอะไรไม่รู้ น่าจะกลายพันธุ์แล้วนะทุกคนดู โฟกัสไหมวะ โฟกัสแล้ว อ๋อลูกมันทุกคนลูกมัน ปลากัดอะไรอะ สวย โอ้โหตัวผู้ตัวเมียทุกคนตัวนี้ใครรู้บ้าง โอ้โหสวยมากลักษณะสวยมากทุกคน สวยมากสวยมากนี่นี่ทุกคน ยังอยู่ยังอยู่ โอเคอยู่อยู่อยู่ใส่ไปใส่ไป แป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาช้อนกันอีกทีนึงทุกคน เฮ้ยทุกคนโอ้ อืมสุดยอดเลยทุกคนโอ้ตัวนี้ ตัวนี้สวยมากทุกคน ตัวนี้สวยมาก ทุกคน ปลากัดอะไรใครรู้เม้นมาหน่อย อืมสวยมากทุกคนตัวนี้ หางไม่โพด้วยทุกคน บังเอียดไม่เคยเจอนะตัวแบบนี้ทุกคน ไอตัวที่ลูกปีอ่านได้มา ก็บังเอียดก็แจก เอฟ ซี ไปแล้วแต่ตัวนี้มันตัวไหนอะทุกคน สวยมากทุกคนดูโอ้โหลักษณะ คล้ายกับที่ลูกปีอ่านให้มาเลยลูกปีอ่านให้บังเอียดมา วันนั้นบังเอียดจำได้ว่าอีสาน ผู้ตัวหนึ่งแล้วก็กีตาร์ กีตาร์นี่ใช่ไหมทุกคนไม่ใช่กีตาร์แหละ อะไรวะ กาแล็กซี่เออใช่แบบนี้แหละตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวเมียตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มาจากไหน หรือว่า หรือว่า มันข้ามสายพันธุ์จากที่บังเอียดใส่ไว้ปลากัดสีฟ้า แล้วก็ แล้วก็มันกลายพันธุ์ มันได้เหรือทุกคน มันไม่น่าเป็นไปได้นะ เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าบังเอียดก็หาว่าบังเอียดหลอก เอฟ ซี ลาวแต่มันสวยมากทุกคนดูนะ อืม ตัวนี้เกรดพรีเมียมเลยนะคุณ ลักษณะน่าจะติดเกรดพ่อพันธุ์นะ อือหือสวยมากสวยมาก เดี๋ยวเมียจะแยกขวดเลยนะทุกคนตัวนี้ อือหือสมบูรณ์แต่ โอ้โหหางสวยมาก เกล็ดนี่คือแบบอือหือ สมบูรณ์เลยนะทุกคน เดี๋ยวเมียเก็บไว้เลยทุกคนเก็บไว้เลยตัวนี้เก็บไว้เลย สวยเกินสวยเกิน ชอบชอบชอบ นี่เมียจะช้อนให้ดูนะทุกคนปึ๊บ อือหือเยอะแยะนะทุกคน อือเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวเราจะย้ายมันอยู่บ่อนี้ก่อนนะทุกคน เราย้ายบ่อให้มันก่อนนะเพราะเราจะเปลี่ยนน้ำนะทุกคน มึงอยากจะเปลี่ยนน้ำมึงก็เราต้องย้ายบ่อให้มัน ปลากัดก็มีเยอะมากนะ ปลากัดแล้วก็ ปลาเสียดนะโอ้โหเยอะมากทุกคน ตักทีนึงนี่แบบเต็มตะกร้าเลยนะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนน้ำให้มันมั่งนะทุกคน นี่ทุกคน นี่ใครอยากได้ก็ทักเก็ตมานะปลากัดก็ ในนี้มันก็จะแจกนะทุกคนแต่ว่าตัวสีฟ้านั้นมันเห็นเอาไว้ทำบ่อพันดีกว่าอ้าว ปลาเสียดนี่ก็มันเห็นก็แจกเหมือนกันนะทุกคนใครอยากได้ แจกเหมือนกันนะออกกล้าส่งนะ ใครอยากได้นะ แจกคนละคู่คนละคู่ แต่มันเห็นก็ดูไม่เป็นนะ ว่ามัน ตัวผู้ตัวเมียยังไงนะมันเห็นก็ดูไม่เป็นเอ้า แล้วเมียจะแจกยังไงก็ใส่ใส่ไปไปก่อน ที่เหลือค่อยว่ากันในเมียก็ อนุญาตแป๊บนึงนะทุกคนตักทีเดียวไปเลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็ย้ายบ่ออนุบาลปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวบังเอียดก็ในนี้ก็มีนะครับ ในนี้ก็มี มันก็มีเนี่ยบังเอียดก็ไว้นะครับ มีหลายบ่อนะครับ แต่บังเอียดไม่ได้เพาะนะบังเอียดเก็บไว้พ่อพันธุ์นะครับ และก็แม่พันธุ์นะครับ บังเอียดเก็บไว้ส่วนนี้ก็บังเอียดจะ อ่า ปล่อยน้ำไว้เก็บไว้หนึ่งอ่างนะครับ ไว้เปลี่ยนน้ำตอนเช้า เพราะว่าทิ้งน้ำเราต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ เอาไว้นี่ก่อนแล้วเราก็ค่อยย้ายมากลับมาบ่อนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เห็นไหมทุกคนว่ามันสวยมาก ถ้าเราลืมบ่อไหนที่เราลืมเราอาจจะได้ปลาที่สวยก็ได้ครับทุกคนอ๋อ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับชอบกดไลค์แชร์แชร์ใครลืม subscribe และพบบังเอียดเซียนปลากัดได้เป็น อี พี สวัสดีแล้วไปก่อน จ้าละครับ